ไม่คิดไม่ฝันเลยนะฮะว่าจะได้มาออกรายการใหญ่ขนาดนี้คุณพี่ เบนเคยฝันไว้นะว่าวันหนึ่งเนี่ยเบนก็จะได้มาออกรายการแบบนี้สักครั้งหนึ่งฮะ
มาด้วยเรื่องแบบนี้ ดีเหรอคะ
อุ้ยคุณพี่มองโลกในแง่ดีไว้ฮะถึงว่ามันจะมีเรื่องร้ายๆบ้างนะ ว่าแต่ไอ้ครัวซองมันก็กล้ามาเจอเหรอเนาะ ทั้งๆที่
สวัสดีค่ะบอส สวัสดีค่ะพี่เบนจี้ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ
เพนจี้เธอไปรอฉันที่ห้องแต่งตัวก่อน ฉันมีอะไรจะคุยกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
แต่ว่า
ไปเถอะ
มีอะไรจะคุยกับฉัน ไม่รอไปคุยในรายการเหรอคะ มันสำคัญถึงขั้นต้องคุยกันตอนนี้เลยเหรอคะ
เธอทำแบบนี้ทำไมครูสอง ลิลิตก็เหมือนบ้านที่เธอโตมา เราสร้างมันมาด้วยกัน เธอทำลายมันแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไง คนที่เธอวางยา ก็เป็นเพื่อน เป็นน้อง ที่ทำงานกับเธอมาตั้งนาน เธอทำลายคนพวกนี้ได้ยังไง ฮะ
บอสอย่ามาโทษฉันนะคะ ถ้าจะโทษเนี่ย โทษตัวเองดีกว่าค่ะ ใครใช้ให้บอสไม่เห็นหัวฉันล่ะคะ
รู้ไหม วันที่เธอเข้ามาขอโอกาสฉัน มาขอโทษฉัน ตอนแรกฉันจะไม่ให้ด้วยซ้ำแต่ฉันก็เชื่อนะ ว่าลึกๆเธอมีความดีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่สุดท้าย เธอก็ทำให้ฉันได้เห็นว่า เธอคิดผิด เธอไปไกลมากแล้วจริงๆไปไกลจนกูไม่กลับแล้วจริงๆ
จะบอกให้นะคะ มันไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาทำตัวเลว ถ้าไม่โดนทำลายก่อน บอสนั่นแหละ ที่บีบบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะคะ